หนูหนูเดี๋ยวก่อนลูกวัดอุณหภูมิก่อนครับ อ่ามานี่เลย
อ่าครูครับ
ครูครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
เด็กชายเมธาสิทธิ์จันหนูครับ
ชั้นปอะไรครับ
ชั้นชั้นป .หก ครับ
มีไหมคุณบอย
ไม่มีครับ หนูเป็นเด็กใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ เดี๋ยวครูเขียนชื่อให้นะ
ครับ
อุณหภูมิเท่าไหร่ครับ
อุณหภูมิสามสิบ สามสิบหกจุดสี่ครับ
สี่อ่า
อ่ะไปเดี๋ยวเราตรวจเครื่องแต่งกาย
เดี๋ยวเราตรวจเครื่องแต่งกาย
ครูค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงพัชราลาค่ะ
อุณหภูมิเท่าไหร่คะ
สามสิบหกจุดห้าค่ะ
อ่ะไปรอตรวจเครื่องแต่งกายลูก
เธอเป็นเด็กใหม่ใช่ไหมใช่ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปเก็บกระเป๋านะ เออพอดีเลยจะได้ลงทำเวรเขียนสีด้วยกัน
โอเค
ไป นู่นห้องเรียนของเราอยู่นู่น
เธอชื่ออะไรอ่ะ อืม
โอเคเดี๋ยวเรา นี่ไปห้องป .หก ของเรามีทั้งหมด สิบหก คนนะ ผู้ชาย เจ็ด และผู้หญิง เก้า เดี๋ยวเราพาไปดูห้องป .หก นะ
โอเค
ไปเดี๋ยวเราพาไปลองดูเขตนะ หลังจากเก็บกระเป๋าเสร็จอ่ะ โอเค
ห้องปหกนะ อืม
นี่ไงเขตสีเราเบลครับสวัสดีครับ
ครูเบลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า นี่เพิ่งเพิ่งมาใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อข้าวโอ๊ตครับ
ข้าวโอ๊ตเหรอ อ่ะ ต่อไปเนี้ยข้าวโอ๊ตต้องมาช่วยคุณครูทำบริเวณเขตสีนะครับ นี่เพื่อนๆบริเวณเขตสีเรานะจ๊ะข้าวโอ๊ต
นี่หวัดดี เราชื่อข้าวโอ๊ตนะ เราเป็นเด็กใหม่
สวัสดีนี่ข้าวโอ๊ตเรามาทำเขตกันเถอะ
สวัสดีข้าวโอ๊ตเรามาทำเขตกันเลย
นี่แหละเขตเรา อันนี้ครูฟาง สวัสดีค่ะดูครูฟาง
สวัสดีค่ะ หนูเป็นเด็กใหม่ใช่ไหมคะ ค่ะ คุณชื่อครูฟังนะคะ เป็นครูประจำเขตนี้นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาทำช่วยกันทำเขตกันค่ะ
ขยะมีทั้งหมดกี่ประเภท แบ่งเป็นประเภท หลักๆมีกี่ประเภท กี่ประเภท ใครว่าสี่สี่ยกมือ ใครว่าสี่ยกมือ เฮ้ย เยอะเยอะเยอะเอามือลงครับมือลงใครว่าห้าห้าประเภท โอ้โห ห้าประเภทเอามือลงขยะอะไรครับ ขยะทั่วไป อะไรบ้างขยะทั่วไป มีอะไรบ้าง ถุงขนม ทิชชู่นะครับอะไรอีก เอาแก้วน้ำหลอดน้ำหลอดน้ำนะครับเดี๋ยวจะแบ่งจะแบ่งแล้วปหนึ่งไหนปหนึ่งยกมือปสอง อ้าวปหนึ่งกับปสองจะให้คู่กันนะครับพอส่งเสร็จแล้วคุณครูให้กลับไปเก็บไว้ ข้างหลัง เราอาจจะเอาไปทำอะไรได้ อ้าววาดรูปทดเป็นกระดาษทดบวกลบคูณหารนะครับเอาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ขยับเข้ามา อ่ะ รอลูกรอค่ะอ่ะตั้งแถวมาทางนี้ลูก ไปเอามาเอาน้อยบอกนะลูก
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาประดิษฐ์ขวดน้ำให้เป็นกระถางนะคะ ก็คือการรีไซเคิลนั่นแหละ
สับฟันปลาสลับฟันปลาโอเค ขั้นตอนต่อไปเราจะเอามันมาพ่นสีก่อนที่เราจะไปวาดภาพสวยๆ นี่อันนี้คือคุณครูได้ทำไว้ให้แล้ว เดี๋ยววันนี้เด็กๆอยากพ่นกันไหมคะ
อ่ะเด็กๆวันนี้เราจะมาระบายสีกันนะคะ อันนี้คือ อะไรเรียกอะไร กระต่ายหนูทำตัวกระต่ายใช่ไหมกระต่ายต้องมีอะไรบ้าง
ค่ะครั้งนี้นะคะครูถาจะมาสอนการเจาะกระถางนะคะ หลังจากที่เราตกแต่งเรียบร้อยแล้วพ่นสี เรียบร้อยเราก็จะมาเจาะให้มันเป็นรูแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะครูถาจะให้เด็กๆนะคะได้ทำทุกคนเลย นี่นะ ค่อยๆเจาะลงไปให้รูมันใหญ่นิดนึง นี่นะอ่าโบนัสดู ให้โบนัสทำคนแรก อ่าโบนัสมาเอาของโบนัส อ่ะครูถาถือให้โบนัสถือนี้
นี่ข้าวโอ๊ตกับปายนี่คือสหกรณ์ของเรานะ เธอจะซื้อขนมหรือว่าน้ำก็ได้
โอ้ยร้อนอยู่นะ เด็กๆเปิดดูเลยลูกในตู้มี
เพราะอะไรบ้างคะลูกมา
เสร็จแล้วอย่าลืมเอาขวดไปขายด้วยนะคะ ขวดเราขายได้นะลูกนะ อ่ะทางทอน
นักเรียนหลังจากที่เราเรียนรู้การแยกขยะแล้ว เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนน่ะนำขยะที่นักเรียนเก็บได้ มาใส่ในถังให้มันถูกต้องนะลูกนะอ่ะกลุ่มที่หนึ่งมาเลยลูก
ช่างเลยลูกช่างเลย สองขีดห้าบาท อันนี้อะไรครับ ขวดน้ำ หนึ่งกิโลสิบบาท
ทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวคุณครูนะครับครูเบียร์กับครูนัทนะครับ จะมาสอนการทำปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับ จากเศษใบไม้นะครับ เศษผักนะครับ พืชผักผลไม้ เศษอาหารต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ครูนัทนะครับ แนะนำว่า
ครับขั้นแรก เอาปุ๋ยสามเร่งนะครับสองห่อนะครับอ่าเดี๋ยวสองห่อเรียงตักนะครับแล้วก็เทลงไป เทเลย เอาเบาๆลูกเทแล้วค่ะ ต่อน้ำอันนี้ถังร้อยลิตรนะครับเราใช้น้ำแค่ห้าสิบลิตรนะครับเพราะว่าอีกประมาณห้าสิบลิตรเราจะไว้ใส่เศษผักผลไม้อ่าต่อไปเดี๋ยวน้ำเปล่า น้ำเปล่าเทลงไปนะครับ
อ่าต่อไปนะครับ มีใครสงสัยนะครับ ไม่เข้าใจอะไรตรงไหนไหม
แล้วมันมีประโยชน์ยังไงล่ะครับครู
ประโยชน์นะครับอ่าเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะครับสำหรับประโยชน์นะครับของน้ำหมักชีวภาพนะครับหนึ่งนะครับ ผสมน้ำในอัตราส่วนหนึ่งต่อห้าสิบนะครับ อย่างเช่นเรามีอยู่หนึ่งลิตรนะครับเราก็ผสมน้ำได้ห้าสิบลิตร ใช้รดนะครับ พืชผัก นะครับ ผลไม้ได้ทุกๆเจ็ดวันนะครับ แทนปุ๋ยเคมีนะครับเป็นการใช้ปุ๋ยชีวภาพแทนปุ๋ยเคมี นอกจากจะทำให้พืชผักสวยงามได้แล้วนะครับ ยังเป็นการไล่นะครับแมลงนะครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีนะครับ นักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับจะเห็นวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่ครูมาวางไว้นะครับ
พ่อพ่อพ่อครับสวัสดีครับ
พ่อคะสวัสดี
สวัสดีลูกเป็นไงบ้างไปโรงเรียนวันนี้
พ่อคะหนูมีอะไรให้ดูค่ะ
อะไรเหรอ
นี่พ่อวันนี้คุณครูสอนทำกระถางต้นไม้จากขวดพลาสติกคุณครูให้ผู้ปกครองมาเจาะรูให้
อ่ะเดี๋ยวพ่อพาไปทำลูกพ่อก็อยากจะทำกระถางปลูกต้นไม้พอดี
เอ้าทำอะไรกันอยู่เนี่ยพ่อลูก
ฉันกำลังจะพาลูกปลูกต้นไม้นะลูกได้อ่าครูครูเขาพาทำกระถางมาแล้วเธอไปไหนมา
ฉันเพิ่งไปไล่มานี่ไง
อ่ะมามาช่วยกันทำ
อ่ะ เธอกินน้ำก่อน
ขอบใจจ้ะ
ไหนลูกมีอะไรให้ช่วยทำมั้งคะ
อ่า พ่อกินก่อนทำงานเลย
ได้มาจากโรงเรียนเหรอลูก
มา
อืม
ขั้นตอนแรกนะ เราได้เตรียมกระถางแล้วแล้วก็เอาดินใส่ก่อน เอาดินใส่ครึ่งหนึ่งหลังจากนั้นก็เอาต้นกล้าพันธุ์เนี่ยเสียบเข้าไป นะ แล้วก็ดินกลบ ลูก
อ่ะลูกลองทำดูบ้างไหม ให้เราให้ลูกลองดูทำทำดูเองดูก่อนนะ
อ่า ลูกโอ๊ตมา นั่งทำลูกเราจะได้ ทำเกษตรพอเพียงเดินตามรอยพ่อนั่น
ได้ไหม
ได้แล้วก็เอานี้ใส่ เอาใส่ครึ่ง
เป็นไงบ้างคะลูกๆวันนี้ที่โรงเรียนมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
วันนี้ที่โรงเรียนมีกิจกรรมขายขยะครับ
อืมแล้วได้กันมาเท่าไหร่
ผมได้มาห้าสิบบาทครับ
หนูได้มาแค่สี่สิบบาทค่ะอ๋อก็
เก่งมากลูกอ่ะจดในรายรับรายจ่ายในครอบครัว
ดีมากอ่ะเป็นรายรับมาจากลูกทั้งสองคนเนาะเอาขยะไปขายมาใช่ไหม
ครับ
เอออ่ะดีแล้วนี่นี่ แม่เตรียมอันนี้ไว้ให้นะกระปุกออมสินเอาไว้ให้เราเนี่ยเก็บเงินนะเพื่อที่ในอนาคตเราอาจจะไปใช้จ่ายอย่างอื่นได้หรือลูกอยากมีของหรืออยากซื้อของอะไรที่หนูอยากมีก็สามารถเก็บในกระปุกออมสินใบนี้นะเพื่อที่จะเก็บเงินไปซื้อของที่หนูอยากได้ได้นะคะ
นะทุกวันนี้นะรายได้จากครัวเรือนเรามาเนี่ยนะพ่อเนี่ยออกไปทำไร่ทำสวนเห็นขยะอยู่ข้างทาง ไม่ทิ้งนะลูกอันเนี้ยเก็บมานะใช้ประโยชน์ขายเพื่อจะนำเงินเนี่ยมาให้หนูๆไปโรงเรียนนะแล้วก็ใช้จ่ายในครอบครัวเพราะนั้น ให้หนูๆเห็นประโยชน์ของการเก็บของเก่ามาใช้นะอย่างที่คุณครูที่โรงเรียนหนูสอนนั่นแหละถูกต้องแล้วว่า อ่าการใช้ของให้คุ้มค่าเนี่ยนะให้เรารู้ค่าของเงินนะแม่หนูสอนเรื่องการออมไปแล้วนะพ่อก็สอนหนูเรื่องอ่าเก็บขวดเก็บขยะไม่ต้องไปอายนะลูกนะสิ่งใดที่ทำให้เราได้เงินนะใช้จ่ายในครอบครัวแล้วก็ทำนะไม่ต้องไปสนใจคนอื่นนะอย่างทุกวันนี้ครอบครัวเรามีรายรับมากกว่ารายจ่ายเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เราเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะหนูโตขึ้นหนูจะได้สบายกว่าพ่อแม่ไม่ต้องลำบากนะเดี๋ยววันนี้เก็บขวดมาแล้วเดี๋ยวพาไปขายลูกได้เงินมาแล้วก็ไปกินหมูกระทะกัน
ดีไหม ดีค่ะอ่าอยากกินเนาะไปพ่อวันนี้ถ้าเราได้เงินมาเยอะเราไปกินหมูกระทะกันดีกว่า
ดีครับ
ฮัลโหลเออหนูนิดว่างป่ะ
คุณ หนูนิดนี่ใครคะ
ขอสั่งหมูกระทะ